เด็กนั้นเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ใน ครอบครัวโรงเรียนสังคมและโลก เขามี หน้าที่ที่จะต้องฝึกเรียนรู้พัฒนาตนไปสู่การที่จะดูแลตัวเอง ดูแลสิ่งของรอบตัวของเขา ประเด็นวิกฤตของโลกตอนนี้อยู่ที่ไหน แน่นอนโลกร้อนหรือธรรมชาติ ส่วนเรื่องพุทธนี่แน่นอนกระแสสังคมก็เรียกร้องสร้างเด็กให้เป็นคนดีกับสังคมและแยกแยะให้ถูกคุณกับโทษและอันนี้มันก็น่าจะมาเป็นนโยบายส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างเด็กและมองไปยาว ครูคือคนที่สำคัญมาก โลกของธรรมชาติก็ตามโลกของ พุทธหรือคุณธรรมนั้นคุณครู คุณครูเริ่มก่อน
ดังนั้นในช่วงปิดภาคเรียนนี้ คุณครูที่โรงเรียนสยามสามไตรทุกคน จึงเข้าสู่การอบรมเพื่อพัฒนาตนเองตามแนววิถีธรรมชาติและวิถีพุทธ โดยเริ่มต้นจากการเดินทางเข้าสู่ป่า เพื่อศึกษาและสัมผัสกับธรรมชาติของจริง
ส่วนหนึ่งสิ่งที่คุณครูต้องการก็คือเรื่องของเอ่อสื่อการเรียนการสอน การเข้าสู่ธรรมชาติเขาจะสามารถเอาอะไรที่จะมาถ่ายทอดลงกับเด็กได้บ้าง ไปครั้งนี้เราก็เลยวางแผนว่าให้คุณครูเนี่ยได้สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจากความถนัดของตัวเองเหมือนกับหาตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากจะทำอะไรตั้งแต่ขั้นแรก
ในการศึกษาธรรมชาติครั้งนี้ คุณครูปฐมวัยทุกคนจะต้องเลือกบทบาทเพื่อศึกษาตามความถนัดของตัวเองใน สี่ รูปแบบคือ ศึกษาในรูปแบบของนักบันทึก นักวาดภาพ นักสารคดี หรือนักโคลงฉันกาบกลอน ภายใต้การนำกิจกรรมของอาจารย์วัชระอยู่สวัสดิ์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญทางธรรมชาติ
ปัญหาที่เราเห็นว่ามีปัญหากับการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติของคุณครูกับเด็กเนี่ย ปัญหาโดยตรงก็คือคุณครูกลัว ที่จะถ่ายทอดความรู้เรื่องธรรมชาตินะเป็นระบบที่ครูโรงเรียนไหนก็จะมักจะกลัวเหมือนกันว่าตัวเองไม่มีความรู้จะสอนได้ไงนะฉันไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้ไม่มีความรู้เรื่องดินน้ำลมไฟเลยรู้ก็แต่บทเรียนที่เขาจะสอนในอาชีพนะคนไม่รู้ก็จะกลัวไปก่อน พอกลัวเนี่ยทำให้เขาไม่อยากจะสอนนะการไม่อยากสอนก็ทำให้ระบบมันติดขัดไปหมด นะแต่ว่าถ้าเราไปสร้างใหม่ให้คุณครูเป็นคนอยากสอนเรื่องนี้เลยให้เข้าใจเองให้รักเองด้วยแล้วก็จะมาสอนเนี่ยเราก็ถึงว่าต้องมีเวลาให้คุณครู เข้ามาเอาความรู้มาความรักและความเข้าใจธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เท่าที่เขามีเวลาในการมาครั้งนี้เนี่ยเราก็เลือกที่จะมาทางด้านฝั่งทะเลอ่าวไทยตะวันตก ขอเตือนว่าร้อนมากนะครับถ้าเต็มหมวกเหมือกให้เต็มที่นะครับทางเดินเนี่ยจะอยู่ด้านนี้ขึ้นไประหว่างทางเนี่ยเราจะศึกษาเรื่องของพันไม้กับระบบก็คือตัวพื้นทรายที่เป็นภูเขาขึ้นมานี่นะครับ ภูเขาทรายที่บางเบิดเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่ก็จะโอ้ร้อนจะตายทำไมไปดูอะไรตรงนี้ภูเขาก็เตี้ยๆต้นไม้ก็ไม่เห็นสวยแต่ถ้าเขาเข้าใจลึกซึ้งว่า กว่าพื้นที่ตรงนี้จะเกิดภูเขาทรายขนาดใหญ่เนี่ยฮะสูงตั้ง สี่สิบห้าสิบ เมตรได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนี่ยเรามาดูระยะที่เกิดการขึ้นลงของน้ำทะเลสองครั้งทำให้เกิดหาดทรายเนี่ยดูซิว่าทฤษฎีนี้เหมาะกับภูมิประเทศจริงๆได้หรือเปล่าช่วงที่น้ำท่วม แปดพันสองร้อย ปีที่แล้ว เป็นยุคที่น้ำท่วมเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางเรามากที่สุดเนี่ยตอนนั้นก็จะท่วมสูงสุดก็ประมาณแค่สิบเมตรเท่านั้นนะฮะ นี่ตามตามที่เขาให้ข้อมูลมาในการดูเรื่องธรณีวิทยานะ
คือมันท่วมคือท่วมตรงนี้เลย
อ่า
มิดไปเลย แล้วก็ลดลงไป
อ่า อ่า
มันก็เลยกลายเป็นเนินทรายแบบนี้
อ่า คือตามที่เขาวัดกันแล้วเนี่ยนะฮะพื้นที่เมื่อ แปดพันสองร้อย ปีเนี่ยเป็นปีที่ยังกระดายัสเนี่ย นะฮะ มันร้อนมากจนน้ำแข็งเนี่ยในขั้วโลก ละลายละลายไปแล้วก็ท่วมพื้นที่ที่เป็นที่ราบอย่างเช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดแต่ว่าสูงไม่เกินสิบเมตรที่เขาบันทึกเอาไว้นะมันมีป่าอยู่ด้วยมันมีป่าชายหาดมันมีต้นไม้ที่อยู่ในระบบชายหาดขึ้นมาเป็นป่าครอบคลุมพื้นที่เนี่ยอะไรทำให้ภูเขาทรายกับไม้ชายหาดมาอยู่รวมกันได้นะที่นี้ระบบป่าในแซนดูนเนี่ยไม่มีทางที่ต้นไม้ใหญ่โตแบบในป่าดิบชื้นจะเกิดขึ้นได้ต้องเป็นไม้กลุ่มที่มีรากฝอยหนาแน่น พวกนี้จะลึกมาก แต่ลึกด้วยฝอยนะฮะไม่ได้ลึกด้วยรากใหญ่ๆเนี่ยหรือแม้แต่การที่ เราลองขุด ผิวทรายออกไปที่รากต้นไม้จนกระทั่งเจอรากไม้นะแล้วก็เจอ ความชุ่มชื้นของทรายแค่ไม่กี่นิ้วก็จะเห็นว่าใต้ผิวทรายที่ดูแห้งแล้วเงี้ยเนี่ยจะมีความชื้นอยู่ได้ยังไงบ้างที่ใครสงสัยว่าพื้นที่ร้อนๆอยู่ได้ไงลงไปเนี่ยฟุตเดียวนะครับมันจะเย็นเลยเป็นที่ชุ่มชื้นเลยนี่สังเกตทรายนี่ก็ได้แล้วเนี่ยลึกแค่ สามสี่ นิ้วทรายเปียกแล้วใช่ไหม
ความชื้นนี่มาจากไหนนะครับไอ้พวกน้ำ
ก็คือการกักเก็บน้ำในตอนกลางคืนเนี่ยน้ำบ้านเราเนี่ย ความชื้นสัมผัสสูงนะฮะ เราเห็นเป็นประเทศแห้งๆแถวเนี้ยความชื้นสัมผัสบ้านเราหรือขนาดตรงเนี้ยก็ไม่น่าต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เริ่มดูไม้อิงอาศัยไปก่อนแล้วไม้เลื้อยด้วย ใหญ่ไหมครับภูด่างพื้นที่ชุ่มน้ำของคันธุลีที่เราจะอยากพาคุณไปดูเนี่ยมันเป็นระบบที่เล็กๆน้ำขังในพื้นที่ที่จำกัดอยู่ทำให้เกิดพื้นที่ชุ่มน้ำทำไมต้นไม้ถึงออกแบบรากให้เกิดความค้ำยันที่ขนาดที่เขาอยู่ในน้ำได้ตลอดทั้งปีนะแล้วก็มีพันไม้อะไรบ้างที่ประกอบกันอยู่ตรงนั้นประเภทต้นไม้อะไรที่เกื้อให้เกิด พื้นที่ชุ่มน้ำได้ตลอดให้ดูระบบก็ได้ว่า ทำไมเขาถึงไต่ขึ้นไปได้นะเพราะว่าเขาออกแบบให้รากเขาเนี่ยมีฟองน้ำเป็นเหมือนฟองน้ำนะฮะแล้วก็ยัดฟองน้ำเนี่ยเข้าไปในรอยที่แยกของต้นไม้นะฮะ ใส่น้ำเข้าไปเต็มที่ฟองน้ำก็จะพองใช่ไหมแล้วก็ดูดน้ำออกอีกครั้งหนึ่งให้พื้นผิวของเขาเนี่ยอัดเข้าไปในร่องของรอยแตกนี่แล้วนะฮะพอพอดูดน้ำออกไปรากที่เคยมีน้ำชุ่มๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นของแข็งขึ้นแต่ละแต่ละข้อต่อเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มรากที่ใช้ยึดเกาะ นะทำงานสองอย่างก็คือหนึ่งทำงานยึดเกาะสองก็พยายามหา ความชื้นหรืออาหารกินเข้าไปด้วยนะแล้วเขาก็จะสามารถไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือระบบอันหนึ่งซึ่ง ไม้เลื้อยออกแบบให้มาทำงานแบบนี้แล้วก็จะมีสัตว์หรือแมลงบางที่จะอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงต้องอยู่ตรงนั้นทำไมเขาถึงต้อง ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะมันสามารถหาคำตอบได้ด้วยด้วยตัวเขาเองไม้เลื้อยไหมกลุ่มแมลงสาบก็ใช้ใบกับลำต้นเนี่ยเป็นตัวเกาะด้วยอันนี้มีสังเกตบางคนจะไม่รู้จักไอลายเนี่ยอ่าเขาเรียกว่า ไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตดังไหนมั่งสาหร่ายนะกับลา มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะฮะมาใช้คือภาษาร่างเป็นร่างเดียวกันร่างกายเขาที่ที่อยู่ด้วยกันอีกคนหาอาหารให้อีกคนให้ความชื้น เลยมาชอบอยู่ด้วยกัน กนกนารีหรือเซเล็กเจเนราเนี่ยเขาจะไม่ค่อยผลัดใบที่ภาคใต้ให้เห็นความสมบูรณ์ว่าต้นก็สามารถสูงได้แล้วก็แตกกิ่งก้านออกมาเยอะมากอายุก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านปีนะฮะญาติเขานะไม่ใช่ตัวนี้ป่าพระโตเนี่ยอยากให้คุณครูเห็นความสำคัญว่า ประเทศเราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะฮะปริมาณน้ำฝนที่ตกต่อปีเนี่ยหลายพัน มิลลิเมตรต่อปีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ที่ น้ำฝนตกประมาณแปดเดือน นะแล้วป่าเกิดอะไรขึ้นกับป่ามีพันไม้อะไรที่ชอบความชุ่มชื้นขนาดนั้นบ้างหวายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของป่าดิบชื้นนี่คือแส้แส้หวายถ้าดึงตึ้งตึ้งติดเลยหนามเนี่ยแข็งแล้วก็ ล็อกด้วยภายหลังแค่นี้มันก็ ติดเทือกกวัด
อาจารย์ครับนกนกนกกินปลีคือจะทำรังลักษณะอย่างนี้เหมือนกันทุกทุกชนิดเลยหรือเปล่าครับ
มันต่างกันที่เอ่ออะไรนะ
ขนาด
ขนาดกับวิธีการสร้างนิดหน่อย บางบางครั้งเขาจะเอาไอ้ใยแมงมุม ใยแมงมุมมาพันนะฮะใยแมงมุมมาพันแล้วก็เอาตัวต่างๆเสียบเสียบเข้าไป อันนี้ใกล้ๆย่านนิเพาเนี่ยกำลังพันอยู่เลย ก้านดำหลังเงิน เนี่ย ชนิดนี้กลุ่มของ Family เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของนิวซีแลนด์ด้วยนะตัวหลัก
การที่เราได้มานะคะ อย่างหนึ่งก็คือเออเราได้มาเปิดโลกทัศน์ของตัวเราเอง พอได้มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าธรรมชาติให้ให้ความรู้กับเราค่อนข้างเยอะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นครูของเราอีกคนนึงก็ว่าได้ค่ะ
สิ่งที่เราชอบเนี่ยก็คือการที่ได้เข้ามาอยู่กับป่าสำคัญที่สุดก็คือเราจะอยู่ร่วมยังไงที่เราจะอยู่ได้อย่าง มองเห็นคุณค่าของเขาอยู่ร่วมกับเขาโดยที่ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายแต่เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้แล้วก็อยู่กันอย่างเกื้อกูลอันอันนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่าสำหรับการที่เราจะเอาไปถ่ายทอดกับเด็กแล้วก็ ให้เด็กเกิดความประทับใจหรือแรงจูงใจอะไรก็ได้ที่จะรู้สึกว่าธรรมชาติรอบตัวเนี่ยสำคัญกับตัวเขาแล้วก็จริงๆแล้วเขาเนี่ยก็อยู่กับธรรมชาติได้
และเมื่อคุณครูเดินป่าศึกษาธรรมชาติกันเรียบร้อยแล้ว คุณครูทุกคนจะต้องรวบรวมความรู้ทั้งหมดที่ได้รับนำมาประมวลและถ่ายทอดออกมาเป็นผลงาน ตามบทบาทความถนัดที่ตนเองได้เลือกไว้ตั้งแต่ต้น
ถ้าครูไปฟังอย่างเดียวหรือครูไปเก็บข้อมูลอย่างเดียวเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวครูเองเนี่ยมีความเข้าใจหรือเกิดความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนดังนั้นเราจึงต้องจัดให้ครูเนี่ยถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานก็จะเกิดสื่อที่เป็นในรูปแบบที่หลากหลายทั้งใน รูปแบบของภาษาในรูปแบบของศิลปะในรูปแบบของ ในด้านอื่นๆตามความถนัดของตัวคุณครูนะคะ
เช้านี้อากาศสดใส เสียงไก่ขันให้กุ๋งกิ่งตื่นนอน กุ๋งกิ่งลุกขึ้นพับผ้า ล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัว วันนี้ต้องออกเดินทาง ศึกษาธรรมชาติ สี่วันสามคืน ไปกับเพื่อนเพื่อนคุณครู อู้หู อู้หู ตื่นเต้นจังเลย
ระหว่างที่อากาศร้อนจัดทุกคนก็ชมดิฉันก็พยายามวาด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 ตามไปเนี่ยนะคะแซนดูนก็ก็ได้มาประมาณใครไม่เคยไปก็มาดูนี่นะคะ นี่คือรากของอะไรคะ มองกันออก จากการบันทึกเนี่ยทำให้นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งหัวใจของหนังเขาบอกว่าเขาจะทำการคุ้มครองโลก เขาก็เลยจะทำลายมนุษย์มนุษย์เราเนี่ยบางทีเอาเอาขนสัตว์หรือเอาอะไรมาใช้ไม่ได้มีเหตุผลอะไรนอกจากความชอบหรือว่าบำรุงกิเลส เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะไปบอกเด็กว่าทำยังไงให้ อย่าบำรุงกิเลสมากเกินไปนะเราอาจจะมีบ้างแต่ว่าอย่ามากเกินไปอะไร
ที่ภูภูเขาทรายแซนดูน พอมาถึงปุ๊บได้อย่างนี้ค่ะ หนึ่งในสยามเนินทรายงามที่ชุมพร กองทรายดอนลูกใหญ่น่ากังขา ทรายเม็ดเล็กเรียกทรายแป้งสะอาดตา หยิบขึ้นมาเนียนละเอียดดังฝุ่นผง สาเหตุใดใยจึงสร้างได้อย่างนี้ หรือเป็นที่พายุใหญ่หอบพัดพา เป็นเวลาหลายล้านปีสั่งสมมา โอ้ดังว่าช่างงานศิลป์ประดิษฐ์เอง
ครูไปเก็บ สิ่งที่ดีมาเอาไว้ในตัวเอง แล้วก็จะเข้ามาสู่ใจของเขา ครูได้สร้างตนเป็นนักสำรวจนักสารคดี นักเล่านิทาน นักแต่งกลอน เพราะแรงบันดาลใจสูง สิ่งเหล่านี้เป็นการวิถีของการสร้างครูที่ดีที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ในการให้ครูมาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติเนี่ยผมคิดว่ามีส่วนสำคัญในการสอนเด็กปฐมวัยอย่างยิ่งนะฮะผมเชื่ออย่างมากเลยเลยว่าธรรมชาติองค์ใหญ่หรือองค์รวมเลยเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของมนุษย์ได้โดยตรงเวลาพาคนใดก็ได้ที่เข้ามาในธรรมชาติเนี่ยมักจะเปลี่ยนอารมณ์เขาได้ง่ายๆเลยนะเขาจะค่อยๆอ่อนโยนขึ้นแล้วก็สามารถจะถ่ายทอดความอ่อนโยนเนี่ยไปสู่เด็กปฐมวัยได้อย่างดีนะแล้วพอเด็กได้ยินสิ่งที่คุณครูพูดออกมาได้ด้วยความอ่อนโยนด้วยความรักเนี่ยมันก็จะเข้าไปในใจของเด็กๆได้เขาจะประทับใจแล้วก็สามารถจะรักได้โดยยังไม่ต้องพาเข้ามาในป่าเองก็ได้แล้วเด็กๆจะจะชื่นชอบตามที่คุณครู เล่าให้ฟังเพราะว่าเวลาเขาชอบด้วยใจเองเนี่ยการถ่ายทอดมันก็จะสมบูรณ์มากจิตใจก็จะอ่อนหวานและเด็กก็จะได้รับตรงนั้นไปด้วยนะครับ
แม้การเดินป่าศึกษาธรรมชาติครั้งนี้จะจบลงแล้ว แต่ภารกิจของเหล่าคุณครูทุกคนยังไม่เสร็จสิ้น จากนี้ไปคุณครูปฐมวัยทุกคนจะเริ่มเข้าสู่การศึกษาและพัฒนาตนเองตามวิถีพุทธ ติดตามกันได้ในการสอนปฐมวัยด้วยธรรมชาติผสานวิถีพุทธตอนต่อไป